สบายดีพี่น้อง สบายดีสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้มาเยี่ยมน้องนำโชค แล้วก็มาผูกแขน ออกมา มากับน้องดำ น้องมินี่ แล้วก็น้องซอลาพี่น้อง
รถอันอ้วนๆ นี่
อัดซี่นี่นะ อัดซี่ผัดลัดป่ามาอีก
นี่เบิ่งแต่ได้นี่รถนี่
โอ้ เข็มไหม้ตาย ตั้งแต่เพิ่นไปเย็บพี่น้อง ก็เลยยังบ่ได้มาหาจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยมีโอกาสเนาะ วันเกิดหลานชายพร้อม แล้วก็ผูกแขนแต่ไปเย็บพร้อม คือไปนั่งกับเขาย่านะ โอ้ ไปนั่งนำกันนะ สินั่งหยังกันย่าจ้ะ
โตจ้าโตเห็นยัง
นี่เจ้าของวันเกิด นี่เด้นี่ ใช่เฮ้ยแวง เช้าแล้ว เจ้าของวันเกิดพี่น้อง น้องนำโชค มือไม้ยังห้อยอยู่บ่นั่นนะ ไม้บ่ผู้ห้อยอยู่นะ
เห็นเนาะ
โอ้ หล่อเลยเด้บาดนี้ ท้องกระปุ้งกว่าเก่า หล่อแล้ว
มากิน
แข้วก็สองเหลี่ยม
มีไปหาข้าวปุ้นมา
กิน
น้อยจักหน่อยจักหน่อย ใจเย็นๆ
เอาเลิกเค้กนะเฒ่า เอาเลิกเค้กมาทำนะ อ๋อ กินปะคุณ
พี่ก็เนี่ยพี่อย่างเงี้ย
อ้า มึงตายมาคูณ
อันนี้
อ้าว อ้าว สิถือลังแหวน <laughs> ขอไปเบิ่ง ขอไปเบิ่งทางนี้
ไปยัง
ทางใน
เขาเลยซินนี่เด้ หมอนี่
เอ้า เราว่าแล้ว แล้วยังไม่แล้ว ป้อนเราว่า 4 โมง ยังบ่ทันแล้วเลยพี่น้อง ที่ใส่มันได้มา
พาแม่ไปหาหมอ
ไปอยู่ซะ
ไปบ้านดง ตลาดดง
ตลาดดง มาแล้วมื้อเช้านั้น เอา
มันมาแล้วตอนเช้ามันมาซอยเอ็ดกินเอ็ดยาอะไรก็
สำนีพออะ
แล้วมาแล้วทั่วป่า
โอ้ย เฮาบ่ได้อยากได้เฮา
มันเหมือ
มันเจ็บท้องเลย
แล้วเพิ่นเลยขี่รถมันมาซะ
มันกินปลาเผาเลย
รถแซงบ่คันนี้นะ
ทางไอ้ใส
เออ แล้วขี่รถบ่ไปนะ
ขี่รถพี่เคย
เขาอย่าเอาไป
เออ
ไอ้ใสไปพอ
มันได้อยู่บ่นี่ครับ
เออ สับ
หมดทำนี่แล้วครับ เออ ยังบ่ได้ สบายดีพี่น้อง
ใช่ว่า 4 โมง
4 โมงเลยเนี่ย
โอ้ย 4 โมง
โอ้ย เจ้าสิกล้าสิอยู่
เออ
เจ้าบ่
ได้แผลเสียแผล
กับข้าวเพิ่นมีหยัง ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้น ไม่ใช่วะ สีเหลืองบัด
อยู่ไหน อยู่ไหน
แล้วก็ปลาพี่น้อง
แล้วจะมาผู้เดียวบ่อ้าย
ข้าวพีนี่ ปลานิล
ลูกชายกกนี่
กับลูกสาวลอย
นี่ลูกชาย
ลูกสาวน้อยกับลูกชายกก
เออ
น้ำหยัง เฮ็ดน้ำหยังอะ ปลาบ่
ปลา แม่นอะ
แม่นอะ คนผู้ไม่เอ็ดเอาไปตอบแล้วบ่
ใครจะไปรู้นำโตเนาะ แม่นหรือบ่แม่น
เฮาก็ฮู้แหละ
บ่ เอ้า น้ำปลาเห็นตีนบัดนี้
ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง เฮาว่าสิ
แม่ ถามว่า
เฮาคิดว่ามาฮอดแล้วสิได้ผูกเลย
ปลาเขามีตีนเด้อ
มาแล้วเพิ่นยังบ่ทันแล้วนะ
ถูกจ่าไว้ลูก โอ้ย แล้วบ่ต้องว่า จบ
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงลูก สบายดี เพิ่นเว้าอยู่ เพิ่นว่าแม่เฮานะเฮิงว่า
แนวอยู่แม่หมาจ้ะ
อายุยังว่าเห็นรถโล่งเลย อย่าไปรถโล่ง
เออ จะไป
อาทิตย์แท้น่ะนอนตื่นมาเลย ลุกมาเลย ยังมาลุกแต่อุ้มแม่ อีแม่คงว่ามื้อแลงนี่ไปหาบ้านไอ้ยำโชคได้ ไปหาไอ้โชคได้ เออ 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 ไป บัดพอเอารถโล่งก็แล่นแล้วไม่หน้าไม่หลัง ไม่หน้าไม่หลังไปแล้ว
กำลังแต่งพี่น้อง กำลังแต่ง
อายุนี่ลูก โอ้แม่เอาผักให้เขาลูก เอ้ยหมิ่นก็มาได้ลูก แม่เขาจะดิ้นเอ้ยหมิ่นได้อนะ เขาจะดิ้นเอ้ยหมิ่นได้อเขาว่า
อยู่ข้างนอกฮะ เอาไปดิ้นนำ
จักสิได้ถ่าเป่านำอยู่บ่เนาะ พาขวัญก็ยังบ่ทันแล้วซ้ำ
แม่มาเอา
ยังเป็นยังดีอยู่พึ่งพึ่ง
เออ ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ย ผู้หล่อคือขี้ไห้แท้ นั่นนะเอ้ย เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เอา
นี่
เอา ข่อยบ่ไปนำ
คันนั้นมันอยู่นำเพิ่น
ไผไปก็จะให้บ่ แบบว่านั่นนี่แหละพี่น้อง ผูกแขนย้อนนั่นนี่แหละ ยะ ย่าบ่ได้มา
ไปหา
มีได้ทั้งแต่ได้สัญญา
ป้าน่ะบ่ยังมาได้เจ้า
ไปหาหมออยู่ตลาดดงบ่
ไปเอาแรงมือมุมออกเขา อันนี้เอาล้อเขายังมีหวาน
น่าจะตีป้าน่ะบ่ยังมาได้ 2 โมง
บ่แน่กี่คน
ป้าน่ะอยากเมือทางใหญ่
เจ้าแล้วอยากมาตั้งแต่ 2 โมง ขนาด 4 โมงยังบ่ได้ผูกแขน
ป้าน่ะว่าสิแล้ว 4 โมง บัดมาเพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่
จักจะว่าให้อยู่ใดๆ ถาม ไปให้มันนอนซะก่อน ให้มันเว้า
โอ้ย นอนจังได๋เนาะ อันนี้แหละ เขาเจ้าพักผ่อนนั่นแหละ
บอก บอกอันนั้นมันเพิ่นบ่ได้นะ
เจ้าแม่ได้ยิน
ได้ยินแต่ได้หูนั่นนั่นนั่น
ปิด
มันจะพอ
กินแล้วไหม ชิมมึงดู
แล้วจนเย็บคอ
กินเลย
ปลาเผายังบ่บกอยู่
กินปลาเผายังบ่บกอยู่
ร้อยกินบ่ร้อย
กินอยู่ลูก เอาให้ลูกกินเดี๋ยว
เฮ้ย นี่มาดูข้าวปุ้นมันใหม่แซ่บอยู่บ่ บ่ดำเอ้ย
มันเผ็ด มันจะ
เป็นจั่งใด
มีตีนหน่อยๆ กินอยู่
เป็นจั่งใดน้ำมัน เฮ้ย เป็นจั่งใด
เป็นอะไรก็กินเองติ
นี่ เด้อ แต่ไอ้ มันบ่เผ็ดดอก โอ้ เฮาสิกินตีน
มา กินตีนกู
อยากกินตีนเนาะ
จะกินตีนเจ้าของนะบ่
อิ่มแล้วคุณ อิ่มแล้ว
น้ำเส้นไหนเด้อคุณ โอ้ย
อย่าไปเฮ็ด ย่าสิเปนะ
แข็งนี่
อ้าว อุ้ย มือกะดำ อันนี้ไปล้างนี่นะเฮ้ย เอามาไปล้าง
บ่ต้องล้างเนาะ
นี่น้ำในกระติกน่ะ นั่นในตัวนะ เขาเตรียมพาขวัญ
ไปล้างอยู่พุ้นไป
เขาเตรียมพาขวัญเนาะ แม่ก็บ่ได้มาพี่น้อง เพิ่นไปหาหมอ แมงมุมกัด เจ็บแข้ง พ่อก็ไป
คนบ้านมันผูกแขน
จังว่า
จัดโต๊ะจีนคักแน่
สามชุดบ่
สี่ชุด
สี่ชุดบ่ เออ บ่บอกหมดดอก แต่ว่าเขาเจ้าเอาโต๊ะบ่
โต๊ะจีน
โต๊ะลาว
โต๊ะลาว แล้วโต๊ะจีน จีนก็กินนำด้วย
กินละแม่ มาบักกงบักไก่
แม่ดำ
ใช่ว่าสิกินตีน
ก็กินล้างซ้ำ
เอายังอยู่ในหม้อนั่น
โอ้ย
<laughs> พุ้นไปอยู่ทางหม้อนั่นก็ได้
ตักถือตีนหรือบ่ ไปตักเอามาใหม่แม่เมย์
<laughs>
ตักเอาตีนมา
อยากกินตีนไก่ เบิดเลยตีน
นี่แหละบ้านบ่าวผู้ไทยพี่น้อง มีแต่ทางหน้า ทางนี้ยังว่างเปล่าอยู่เนาะ บ้านบ่าวผู้ไทย บ้านน้องนำโชค มื้อนี้ก็ได้มาหาเนาะ
สบายดีป้าลุง
กูไปถ่ายทั้งหมด
บ่ อยู่นี่ละ ฮอดพิธีแล้วพี่น้องเนาะ อย่าบัง คันโตสิเข้าก็เข้าไป ลางเทื่อเขาเจ้าอยากเข้าออกมาซะ ลงมา เออ เข้าไปเลย
เจ้าย่อนี่เลย
เว้านำ
ลูกหลานในมื้อนี้สันวัน
เพิ่นก็เว้าบ่
จับมา นำโชค ให้อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนและลูกหลานนะ
สาธุ
เป็นใหม่ๆเด้อ
สาธุสามเทื่อ
เอา
มน
ลำเดี๋ยวนี้ อาจับเอาเด้อ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ลูกตู้ยา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โยนมาเด้อเฮ้ย เออ จับเลยจับ เออ
สัพเพกาเมจะรูเปสิริสิขะระตะเฏ จะ
อย่าแห้นลูก อย่าแห้น นี่ นี่ เฮ็ดคือข้าวหนานี่ลูก นี่เอาเชือกคือแม่
เต ภุมมา จายันตุ เทวา ศาสนา อิฏฐานี ยักขะ คันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเกยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยะมะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยะมะทันตา สีสีสิทธิ ไชยะมังคะลัง ชะยะติ เตหิ ตถา ปุญญะปุเร ปะระมัง หัตถะยัง เม สัตติทะกะโร ทวะ มะมะ บัดนี้ข้าจะเชิญเอาขวัญกุมาราอ่อนน้อย นาเชิญซอยโสภา ขออัญเชิญเทวดาตนดวงหนึ่ง ตก
เออ นั่นเด้ โอ้ย นะ ตบมือ
จงมาซอยอวยพร คอยเอาขวัญอ่อนน้อย ออกมาอวยพรเอาขวัญอ่อนน้อย ขวัญหัวเจ้าไปตกเป่าพงไพร ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย
เด้อขวัญเอ๋ย
ขวัญเจ้าเดินไปไกลดอกฟ้ากว้าง ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปดิน
รอผู้เอาได้
ทุ่งใหญ่ทะเลหลวง ก็ให้เจ้ามาไวๆ ดอกยาซา ขวัญจะไป
เจ้าไปเผยเดี๋ยวว่าฮอดแน่
ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้
เตรียมไว้แล้ว
จะไปอยู่กกไม้บางห้องก็บางห้อง ก็ให้เจ้ามาสามื้อนี้ดอกวันนี้
ไปเจ้า
เจ้าไปเที่ยวตอนทางไปดี
ตบมืออีกแล้ว
เจ้ามาสามื้อนี้วันนี้
เก่ง
ขวัญเจ้าไปเที่ยวดีดีเด่น
ใช้เงินกันดีกว่า
หน้าที่หลวง
ผู้เอาก่อน เออ ผู้ซื่อ
ๆ ขวัญจะไปอยู่ทุ่งนาแกงหญ้าก็
นั่นๆๆ บ่ได้นะ
เออ
ขวัญมาแล้ว ขวัญมาแล้ว เออ เก่งอะเลย
ขวัญจะไปดู
เออ เออ
เออ ก็ให้เจ้ามาสา
รอเด้อ แม่ปิ่นเด้อ
ว่ามาเด้อ
เออ
ขวัญมาแล้วพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
วันนี้ ขวัญจะไปนั่งอยู่เหง้าไม้อยู่ใต้ฮ่มไม้ใหญ่ ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ 32 ขวัญให้เจ้า
เอาพี
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญหัวให้มาอยู่
ผูกเอาพีนั่นก็ได้นะ
นั่งว่าไว้แล้ว
ผูกเอาบักคำนั่นก็ได้ มันยืดมาเลยนะ เออ มันยืด
ข้างขวัญเอาว่าเป็นเกลียวก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญปากดังอยู่ดงอยู่ท้องก็ให้เจ้ามาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญไปเที่ยวทางไกลก็ให้มาสามื้อนี้ เจ้าอย่าได้ไปเที่ยวลี้ ของใหญ่ไพฟ้าก็ให้เจ้ามาสามื้อนี้วันนี้ ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
เจ้าอย่าวัดไว้บ่ ว่าห้องว่าให้กลับมา ขวัญตาให้มาอยู่ตา
เอ็ดเพิ่นบอก ไข่
จักสิเด้อ คลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะ ผูกแขนเรียบร้อยแล้ว เฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนผูกแขน แต่กี้คือว่าอยู่พุ้นบ่ บัดนี้ยับเข้ามา มันติดกันบ่กระท่อมนี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยหล่าเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สบายดี